นี่พี่น้อง อาบน้ำอาบท่าแล้วก็สิพากันไปโซ้ย ไปหาแนวกินก่อน พาสาวลำดวนไปหาแนวกินก่อน สวัสดีค่ะ หิวข้าวแล้ว จักสิโซ้ยกับหยังจั่งสิแซ่บ ค่ำมาแลงมายากแต่นำแนวเดียวพี่น้อง ยากนำแนวกิน จักสิกินหยังจั่งสิแซ่บ จั่งสิอุ่นท้อง กินหยังจั่งสิมีแรง มีแรงเต้น ฉลอง เพิ่นฉลองศาลานี่มั้งครับพี่น้องนี่ งานฉลองศาลา วัดห้วยซ้อ นะครับพี่น้อง วัดห้วยซ้อตำบล
วิวสวย
อ่า ห้วยม่วง อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง มื้อแลงสิบ่เป็นตาหนาวอยู่ติหนิ
หนาวแน่นอนค่ะภู
มันติดภูเนาะ ภูผาม่านคักคักเดะนี่
อ้อมอยู่
อืม
อุ๊ย ลงทานสิ
ฮะ
ค่ะ
แม่นบ่
แมน มันจะเหลือหรือ
ย่างไปเบิ่งก่อนน่ะพี่ เจ๊ต้อกับทยศก็บ่ออกมา
ลงทานบ่จ้ะแม่ ลงทานบอก
นี่ตำบักหุ่งเป็นตาแซ่บแท้
โอ้เดี๋ยวเช็คก่อนมีอย่างในนี้เอา
มีหยังกิน มีแต่ตำบักหุ่ง ป่ะเราไปย่างอีกก่อนป่ะ
ย่างก่อนอย่าลืมมาตับเอาตับ
คนก็สิล้นหลามอีกล่ะมื้อแลงนี่เนาะ แต่สถานที่แคบจักหน่อยอยู่
บัตรอะไรนี่
คันค่ำมาแลงมาแล้วเป็นน้ำบ่ไหลโลด
มันบ่หลายแต่มาหอดกูได้ล่ะน้องเร็ว
ย่างเลาะงาน พาสาวลำดวนหาเลาะก่อนพี่น้องจักสิได้หยังกิน ตอนนี้ข้อยเจ็บท้องแรงแล้วเดี๋ยวนี้ หิวล่ะ พี่แอนเฝ้าหยังตามสั่งบ่ โอ้ ข้าวมันไก่บ่
มีหาดเดียวข้องค่ะไม่รู้
ข้าวมันไก่ร้านเดียว
แม่น นอกนั้นก็บ่มีหยังจะแซ่บดอกจ้ะ
กินแล้วบ่มีแล้ว
ย่างแล้วติข้างนอกเป็นหยัง
ย่างแล้ว ก็มีร้านตำบักหุ่งส่ำนั้น
ข้าวมันไก่นี่แหละเนาะ
ข้าวมันไก่สามกล่องแหน่เอื้อย ท่านยศบ่แม่นกินแล้วติวะ กินแล้วเดะเนาะ ท่านยศกินแล้วแม่นบ่
มาเพราะว่าเพิ่นย่างออกมาออกมาย่างแล้วเด้ บ่อยากฮอดวันที่สิบเร็วๆเลยเราตื่นเต้นเราจะได้โทรศัพท์ใหม่
เอ้า เป็นหยังวันที่สิบ
เราจะซื้อโทรศัพท์ใหม่เดะ
ไผไผซื้อให้
เออ บ่ได้ซื้อเอาเองนี่แหละหากเบิ่งก่อนว่าเงินพอบ่เงินบ่พอเราก็บ่ได้ซื้ออีกล่ะ
เอ้า อ๋อ แต่ว่าตั้งใจไว้วันที่สิบ
วันที่สิบนี่
กำลังรวบรวมอยู่แม่นบ่
กำลังรวบรวมนี่เราตื่นเต้น
ตอนนี้ได้เท่าใดแล้ว ได้สี่ร้อย <laughs> บ่ได้ง่ายดอกพี่เอ้ย แต่เป็นหยังเกาะจั่งอยากซื้อโทรศัพท์ใหม่สาเหตุ
โทรศัพท์แม่น็อกเอาต์อยู่บ้าน
โทรศัพท์แม่พังแล้ว
เออ
ติดต่อกันบ่ได้
<laughs> บ่ได้ติดต่อกันเลย
เออบ่ได้ติดต่อกันเลย บ่รู้ข่าวสารทางบ้านเลย
แม่น ว่าจะ
ก็เลยสิซื้อโทรศัพท์ให้เลาใหม่ สิเอาเครื่องเก่าให้เลาแล้วเจ้าของสิซื้อใหม่
แม่น เพราะว่าตัวเองอยากได้ใหม่อยู่
อ๋อ อยากได้ถ่ายรูปสวยสวยเนาะ
อ้า บ่ หม้องหั้นเจ๊ต้อก็ยุว่าซั้นเนาะ โอ๊ย แต่เราบ่ บ่มีอันนั้นซื่อซื่อ
สิ สิเอารุ่นใดก็ว่าคิดไว้
iPhone อยู่หั้นแต่บ่รู้ว่าจะเพราะ
โฟนหยัง โฟนหยังก็ได้ว่าแต่เป็นโฟนบ่
ในใจก็
รึจั่งใด
ในใจก็อยากได้สิบเอ็ดขึ้น
ในใจอยากได้สิบเอ็ดขึ้น
แม่น
อ๋อ
เพราะว่ากล้องมันจั่งอลังการแหน่จักหน่อย
อืม
อะ อะ บ่ได้ บ่ได้อยากได้หยังเดะ อยากได้มาถ่ายรูปเล่นซื่อซื่อ
ถ่ายรูป สะออนเนาะ
เอ้า มันคือเบิดเท่านี้ล่ะ
มันมีอยู่ข้างนอกเดะ
บ่ แบบบ่ ไปซื้อ
แกก็บอกไปยางก่อนสั่งแล้วไป
เออ แม่น
สั่งไว้สามกล่อง
เอื้อยสั่งไว้สามกล่องเดี๋ยวหลังสงกรานต์มาเอาเด้อ เอิ้ม อันนี้ อิหยังล่ะนั่นน่ะ มันเป็นตาแซ่บแท้
อิหยัง
มันคืออิหยัง
คอหมูย่าง
เอ้า มันคือสับมุ่นแท้
มันยังเห็นน้องน้อย
อ๋อ
เราบอกว่าบ่สับบ่ได้ย่านซัก
นี่นี่เอาตอนนี้พี่
บ่ ติดมันแหม
เอามันนำแหน่เนื้อนำแหน่นั่นล่ะ
มันน่ะแซ่บ
เออ ตอนนั้นนำแหน่ตอนหนึ่งเออนั่นล่ะ บ่นี่แหม
เอาบ่
เธอได้ติดมันก็อีกตอนหนึ่ง หกสิบบาทแม่นบ่
จ้าชิ้นละยี่สิบจ้า
เอ้า ข้าวโพดข้าวเหนียวข้าวโพดอันใดน้อนั่นน้อ
อุ้ย
คนคือสิหลายคักเนาะนี่เนาะ
อัน อิหยังมาเล่นก่อน
เมื่อคืนระเบียบบ่
บ่ขึ้น
จ้ามันคือระเบียบ
แม่นบ่แม่ เอ้า มื้อนี้คนสิหลายแม่นบ่ เมื่อคืนนี้แม่มาบ่
มา
อ๋อ คนบ่ค่อยหลายแม่นบ่แม่เมื่อคืนนี้ แสดงเพิ่นท่าเบิ่งสาวน้อยแม่นบ่
แม่นค่ะเพิ่งสาวหน่อย
อ๋อ แต่ดีใจแท้พี่น้องท่าเบิ่งสาวน้อย
หาเบิ่งสาวน้อย
กินนำบ่นี่ อ่าเอาของใหม่
มีแต่คนถาเบิ่งเด้อค่ะสาวน้อย
แม่นบ่ครับ
จ้า
ก็ดีใจเนาะพี่น้อง ถ้าเบิ่งสาวน้อยพะนะ
มีคนถาเบิ่ง มื้อนี้เหรอคนสิหลายกว่าทุกมื้อ
คนหลายหลายก็มีกำลังใจเต้นเดะผู้เต้นอยู่เทิงเวทีก็ดาย
จ้า
คันคนบ่มีคนก็ ลอยลอยคือกัน
มีคนสิหลายอยู่
ตำบักหุ่งร้านไหนแซ่บเอื้อย
ตำบักหุ่งร้านใดแซ่บ อ่าออกไปหน้าประตูเลี้ยวขวาร้านแรก
เลี้ยวขวาร้านแรก
แม่นค่ะ
เราไปซื้อตำบักหุ่งเนาะกินกับ คือสิหิวแรงเนาะพี่เนาะ
บอกว่าอันร้านคอหมูย่างแนะนำมา
อืม ไปกินกับข้าวเหนียวแซ่บเดะเนี่ยสาวลำดวนเนี่ย
ใส่จานไหมจ๊ะ
มี
หรือใส่ถุงจ๊ะ
มีโฟมบ่
โฟม เอาโฟมบ่ เอาบ่ใส่ถุงไปแล้วก็ใส่โฟมที่เอาเนาะ
แม่น แต่ตุงเอาใส่โฟม
อ่าถ้าถือไปมันสิถือยากเนาะ
สิไปกินหลังร้านแล้วเอื้อย นี่ล่ะบ้านเราเนาะมันบ่ บ่ค่อยแพงพออยู่พอกิน เราไปกรุงเทพหว่างหนึ่งอะสิบกว่ามื้อโอ๊ยชิ้นส่ำนี้ก็ ห้าสิบหกสิบแล้ว
อันนี้ชิ้นยี่สิบ
บ้านเราก็ส่ำนี้ล่ะ พอได้อยู่ได้กินไป
เดี๋ยวเอาโฟมให้ด้วยค่ะ โอเค
ซื้อตำบักหุ่งไปใส่ นี่ตำบักหุ่งข้าวมันไก่ แล้วก็ อันนี้ล่ะ หมู ร้านค้าก็หลายอยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิไปถามมัน แม่ข้าวแม่ข้าวโพดข้าวเหนียวหรือข้าวโพดอันใดครับข้าว อยากข้าวเหนียว
ได้ค่ะ เอาไม้อีกไหมจ๊ะ
บ่ต้องออกก็ได้ดอกไม้นั่นเอื้อยบ่ค่อยใช้มือนี่ล่ะมันแซ่บ
นี่ค่ะแม่ หกสิบพอสี่สิบจ้าขอบคุณค่ะ
ย่างต่อพากันเลาะร้านค้าร้านขายก็หลายอยู่เดะพี่น้อง แต่ว่าแนวกินก็มีแต่ คือกัน ป๊าดเพิ่นคือหอบเสื่อหอบหมอนมาคักแท้ ร้านนี้ก็บ่เป็นตาแซ่บอยู่ตินี่แหม อะไรมันคืออะไรคือเลิศแท้
ร้านยังกินเนาะ
อืม ย่างเลาะหาแนวกินก่อนพี่น้องข้าวจี่ก็เป็นตาแซ่บข้าวจี่ร้อนร้อนเนาะ ตำบักหุ่งตำป่า
บอก
ร้านค้าร้านขายก็หลายอยู่เดะ
เขาเขาจะเข้ามาได้บัดนี้ ปรับแขกก็บัดนี้
เออบ่ปั๊มก็ได้ดอกเราก็ดายเพิ่นรู้ว่าเราเป็นหมอลำอยู่ดอก
น้อย มีปั๊มบ่น้อย
กอด
ร้านค้าหลายแรง
ใครว่าหันขาหน่อยครับ
บ่มันน้อยมันหลายอยู่แต่มีแต่แนวเดียวเดียวเพิ่นว่าน่ะในความหมายอะร้านค้าหลายอยู่นี่เดะร้านแรกเพิ่นบอกเพิ่นบอกเรา เอาซั้นล่ะครับพี่น้องเดี๋ยวพากันหาเลาะกินข้าวกินน้ำก่อนซื้อแนวอยู่แนวกินก่อนพี่น้องเนาะร้านค้าหลายแรงครับพี่น้องครับเดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ